การจัดซื้อเรือดำน้ำลำแรกนะคะที่ผ่านครม.ไปแบบเงียบๆก่อนหนี้ผูกพัน 13,500 ล้านบาทยังไม่จบเท่านี้นะคะเพราะว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเขาสั่งการให้กองทัพเรือออกมาชี้แจงด่วนเลยถือฤกษ์วันแรงงาน 1 พฤษภาคมนี้ด้วย
ค่ะประเด็นนี้ยังถูกโจมตีอย่างหนักนะคะแล้วก็บานปลายกลายเป็นวิวาทะทางการเมืองไปแล้วคุณผู้ชมโดยเฉพาะคำถามสำคัญเรื่องการล็อกสเปคจัดซื้อจากจีนหรือเปล่ารองนายกฝ่ายความมั่นคงถามกลับสื่อวันนี้ค่ะถามว่ามาวิพากษ์วิจารณ์กันแบบนี้มีหลักฐานหรือเปล่าเปรียบเหมือนหมาเห่าแต่ไม่รู้เห่าใครเรื่องนี้พลเอกประวิตร
ค่ะ
วงษ์สุวรรณนะคะสั่งเปิดไฟเขียวให้กองทัพเรือออกมาชี้แจงโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำจากจีน3ลำผูกพันงบประมาณข้ามปี 11 ปีค่ะครม.ก็เพิ่งอนุมัติก่อหนี้ผูกพันจัดซื้อเรือดำน้ำลำแรกไปแล้วงบประมาณ 13,500 ล้านบาทเมื่อ 18 เมษายนที่ผ่านมาแล้วก็เป็นการผ่านแบบเงียบๆด้วยหลายคนบอกผ่านแบบลักหลับก็ยืนยันว่าการจัดซื้อมีความโปร่งใสรอบคอบพิจารณาตามขั้นตอนมีคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องมากกว่า 30 คนค่ะ
นอกจากนี้นะคะกรณีที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีก็ไปตั้งข้อสังเกตต่อโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำนะคะโดยที่คุณยิ่งลักษณ์เขาบอกว่าไม่ควรจะซื้อเวลานี้คืออยากให้คำนึงถึงปากท้องของประชาชนก่อนพลเอกประวิตรก็ออกมาบอกค่ะบอกว่าโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำแม้ว่าจะใช้งบมากกว่าหมื่นล้านแต่ว่าก็ไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายแล้วก็ได้เรือดำน้ำเข้าประจำการแต่โครงการจำนำข้าวนี่สิมีความเสียหายกว่า 500,000 ล้านบาทแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเงินจำนวนนั้นตกอยู่กับใครค่ะ
ทำไมการจำนำข้าวเสียหายกี่แสนล้านนะไอ้นี่ซื้อหมื่นกว่าล้านนะ นี่หมื่นกว่าล้านซื้อ50 ลำเลย นะ ถ้าเสียหายไปอ่ะ เสียเงินไปแต่ก็ได้ของมาแต่นี่จำนำข้าวหายมันหมดเลย ไม่บอกว่าไปถึงตัวนะ ตัวประชาชนแล้วมันหายไปไหนอ่ะขาดทุน500,000 กว่าล้านอ่ะ
นอกจากนี้นะคะพลเอกประวิตรก็ยังบอกถึงเรื่องของการล็อกสเปคจัดซื้อเรือดำน้ำจากจีนพลเอกประวิตรบอกว่าใครจะวิจารณ์อะไรก็ได้แล้วมีหลักฐานหรือเปล่าล่ะ
โมโถ ก็พูดอะไรก็พูดได้เหมือนอย่างคุณพูดเนี่ยคุณมีหลักฐานไหม ก็นั่นนะจ๊ะเหมือนกันน่ะก็มาจากใครก็ไม่รู้ไอ้ในกรในขอในเอบีใครอ่ะมันก็พูดเองอ่ะมันต้องพูดมาดิมาเขาล็อกสเปคเขาสั่งมาอย่างนี้อะไรไอ้นี่มันพูดมานะ ฮะ ผมดูว่าผมอยากจะพูดว่าเหมือนอย่างสุนัขเห่าคุณรู้ไหมว่าสุนัขมาเห่าใคร คุณก็ไม่รู้แม่งมาเยอะแยะหมดใช่ไหมโธ่เอ้ย
นี่แหละค่ะหลังจากที่พลเอกประวิตรนะคะออกมาแถลงชี้แจงมีท่าทีแบบนี้ค่ะปรากฏว่ากองทัพเรือก็แถลงข่าวโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำทันทีเลยนัดแถลงวันที่ 1 พฤษภาคมตรงกับวันแรงงานด้วยแล้วก็จะแถลงบนเรือหลวงจักรีนฤเบศรที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีโดยที่มีพลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์เสนาธิการทหารเรือในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารโครงการจัดหาเรือดำน้ำกจด.นะคะจะเป็นผู้นำการชี้แจงเอง นอกจากนี้คุณผู้ชมมีรายงานด้วยว่าพลเรือเอกณัฐอารีนิตผู้บัญชาการทหารเรือพร้อมกับคณะจะเดินทางไปประเทศจีนในสัปดาห์หน้าค่ะเพื่อที่จะลงนามในสัญญาจัดซื้อเรือดำน้ำจีนลำแรกตามที่คณะรัฐมนตรีเขาอนุมัติค่ะ
จับตา 1 พฤษภาคมนี้นะคะกองทัพเรือจะตอบทุกคำถามไขข้อสงสัยทุกข้อสงสัยครบถ้วนหรือเปล่าติดตามพร้อมกันค่ะ
ค่ะ